นี่เนาะ
ครับ
เออสวยมากเลย
ครับอันนี้ก็
ใส่โบให้ด้วยเนาะ
ใส่โบเหรอครับ
เออใส่โบให้เดี๋ยวจะเอาพรุ่งนี้
เอ่อโบเดี๋ยวต้องไปตั้งหากถูกไหมครับ
มีเวลาไหมเจอโบหรือเปล่า
ต้องไปซื้อก่อน
ไกลไหม
ร้านเครื่องเขียนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวทำให้หน่อยเนาะใส่ใส่อย่างเงี้ยเนาะ
เอ่อ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาตอนวันอาทิตย์ปิดหรือเปล่า
ไอแบบ เอ่อไม่ปิดครับ
ไม่ปิดเนาะเดี๋ยวใส่โบให้เดี๋ยวผมจะนอนจนถึงเที่ยงพรุ่งนี้
อ่าครับ
และผมก็จะไปกรุงเทพตอนเที่ยง
อ๋อโอเคครับ
เนาะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมไปซื้อโบก่อน
โอ้ ครับสุดยอดเลย
เดี๋ยวโบโบเท่าไหร่เดี๋ยวผมแจ้งไปอีกทีนึง
ครับครับ
ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะอยากได้เป็นสีอะไรไหมครับ
สีแล้วแต่จะ
แล้วแต่เลยนะครับ
แล้วแต่จะใส่หลากสีเนาะ
โอเคครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเนาะ
ครับ
ครับ
โอเค
ครับก็
แต่ไงติดแล้วเดี๋ยวผมแจ้งไปแล้วก็ใส่กล่องหรือไงครับหรือไม่ต้องใส่ใส่ถุงไป
ครับ ใส่กล่อง เออใส่กล่องไปใส่รถแท็กซี่ไปเนาะ
ได้ครับหรือจะใส่ถุงไปหิ้วง่ายๆ
แล้วแต่เนาะ
ผมว่าใส่ถุงไปดีกว่าหิ้วง่ายครับ
ใส่ถุงก็ได้เนาะใส่ถุงก็ได้สองถุงเลยเหรอ
ได้ครับ
อ่าครับ
ผมว่าถ้าใส่กล่องมันก็
มันใหญ่ไปเนาะ
ก็ หิ้วลำบากผมว่าเอาถุงไปดีกว่าครับ
ว่าใส่กล่องแล้วไปกองไว้ที่แห่งใดแห่งจุดหนึ่งแล้วก็ ค่อยๆหยิบไปอย่างงี้นะถ้าหิ้วนี่กลัวมันจะ
เอาได้ครับงั้นเดี๋ยวผมใส่กล่องไหมฮะกล่องเดียวเลยโอเคครับ
ใส่กล่องเลยเนาะเพราะไปถึงก็ไปวางไว้จุดหนึ่งแล้วเราก็มาเอามาเอาแล้วก็ไปทุกที่แล้ว
อ๋อได้ได้ใส่กล่องแล้วผมแพ็คให้แล้วก็
เรียบร้อย ครับ
เดี๋ยวผมไปเอาโบมาติดก่อน
ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวผมนอนตรงนี้แหละ
โอเคครับ
เนาะขอบคุณมากเนอะโอ้สุดยอดเลยเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
ครับผมครับ เสร็จเมื่อไม่กี่วันนี้แหละครับ <laughs> เสร็จไม่กี่วันครับผม
เลยโอ้เก่งเนาะ <laughs> แก้ปัญหาได้รวดเร็วมากเลย
ครับครับ
<laughs> วันนี้ไปสองงาน
ครับครับ
<laughs> เดี๋ยวไปโรงแรมก่อนเนาะ
ครับผม
ครับตรงนี้แหละ โอ้สบายเลย วันอาทิตย์ไม่ปิดก็หายห่วงแล้ว
ครับครับ
ก็เลยต้องมาบอกก่อนกลัวจะปิดเนาะ
ครับครับโอเคครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปโรงแรมก่อน <laughs> ตอนนี้ก็จะมาพักที่โรงแรม นอนโรงแรม นอนโรงแรมนี่แหละ โรงแรมโรงแรมเคยพักประจำเนาะ โรงแรมดอนเมือง <laughs> ขาประจำขาประจำ
สวัสดีโอ้โหอาหายไปไหน
มาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับก็เลยเมื่อคืนเมื่อวานนี้ไป เมื่อเมื่อวานนี้ไปงานโลกงานหมั้นโลกเพิ่งเสร็จแล้วก็มา
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละ เออเดี๋ยวจะนอนคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าจะไปตอนเที่ยง
พรุ่งนี้ไปเที่ยงออกเที่ยงเออ
เออเที่ยงตอนเที่ยง
พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหน
นั่น ไปเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอีกแล้ว
นั่นแหละ มีทำเนียบรัฐบาลกับกระทรวงศึกษาธิการและก็สพท
อืม
มีสามที่
อ๋อ อืม อืม
<laughs> ขาประจำ <laughs> เดี๋ยวเอาห้องไหนลอง
เอา เอาเอาจะเอาดูทอทัศน์ดูอะไรไหม
อืม
ดูไหม
เอาที่คือ
สามศูนย์หกไหมริมหน้าต่าง
เออได้ได้
มันดีไหม
ครับ
ได้เอาริมหน้าต่าง
เดี๋ยวเชเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนเนาะ
ได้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 
อืม จ่ายจ่ายสแกนหรือเปล่าหรือว่าจ่าย
ได้สแกนอะไรก็ได้
สแกนเนาะ
ได้ได้สแกนอ่ะ
ครับครับครับ
เออ
เดี๋ยวสแกนเอาบัตรประชาชนไหมหรือว่าไม่
ไม่ต้องหรอกโอ้โห
ไม่ต้องเนาะขาประจำละ
ไม่ต้องหรอก
<laughs> ขาประจำ
จำได้
<laughs> ครับนั่นแหละ
เดินมาก็เห็นแล้ว
เห็นแล้วมาจากร้านร้านโน้นมานี่เลยเนาะเลยเมื่อกี้ไปเอากรอบรูปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปเอาที่เขา
เออ แล้วพรุ่งนี้เอาเอาลูกไปทำแล้วเหรอ
เอานานแล้วเสร็จนานแล้วเขาบอกงั้นนะครับ
เหรอ เออ
เสร็จนานแล้ว
ไปอยู่ริมหน้าต่างเลยเนี่ยสามศูนย์หก
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วสแกนให้
เดี๋ยวจะ สบายแล้ว
โอ้ไอ
สแกน
พักผ่อนมั่งไม่พักผ่อนเลยไปตลอดตลอดตลอด
อยากจะทำงานอยากจะมีอยากจะ เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นเนาะ
เข้าใจ เออทำไปทำไปฮะทำไปฮะ
<laughs> เดี๋ยวจะ
ทานข้าวค่ะ